ซันดูดิไอ้ดูน่ะดูดิ ขึ้นน่ะมือนิดหน่อยดิ เออ
ยอมรับ ว่าน่ารัก มีไลน์ไหมอยากเข้าไปทักแอปไปรู้จัก สนิทกับเธอ
เจอกัน ไม่ทันไร เร็วไป หรือไม่อา ทำมาทักและรู้จักกันหรือ เพิ่งเจอ ไวไฟ
มาลองมารักมารักกับพี่ แล้ว
คนจะบอกว่าพยัคฆ์ยี่เกนี่ก็สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เด็กกับผู้ใหญ่ก็โอ้ยดูได้หมดเลยค่ะ บอกเลยว่าสนุกการันตีจากอลิสเลยค่ะ
แตกลูกเดียวโถ จะร้องไห้
ตัวกล้อง
ทุกคนเราต้องโดด แต่เชื่อว่า
วันนี้จะเอาตุ๊กตาตัวไหนคะ เอ้ยเด้งกลับมาอีก
มีความรู้สึกยังไงนะครับ ก็ชอบแล้วก็ มีเหงื่อชอบเลยที่แบบงานหนักอะไรเงี้ย มันมากครับเพื่อน้องอลิสอินทิราอลิสอินทิราเต็มที่ครับ
ฝากติดตามละครพยัคฆ์ยี่เกด้วยนะครับ พวกเราก็ทุ่มเทกันมาก นี่ครับ เดี๋ยวต้องไปแบบ เขา เนี่ย
ระเบิด ไอ้พวกที่บุกเข้ามาต้องตายหมดครับ ผมมีปืนจับคนเจ้าชู้ครับปี๊ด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 ตากล้องก็เจ้าชู้ครับ กล้องโอ้โห เครื่องสั่นไม่หยุดเลยครับ
หากินรับจ้างนะจ๊ะ
ไปตลาดเท่าไหร่ครับ
ตลาดเหรอ
ครับ
50 บาทพอ
โอ้ยแค่กิโลเดียว50 บาทเลยเหรอ
ก็นั่นแหละ
ทุกวัน
น้ำมันแพง
ทุกวันมันก็แย่อยู่แล้วประชาชนจะเอาตั้ง50หรือ20ก็พอแล้ว
โทษน้ำมันมันแพงก็ต้องเอา50ดิ จะไปไปแล้ว
มัน
ทุกคนฝากติดตามอ่ะ
ใช่
ว่าเป็นละครเรื่องแรกของน้องฤทธิ์ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ของผมด้วย จะเป็นยังไงก็อยากจะให้ทุกคนติดตามจริงแต่ว่าพวกเรานี่ตั้งใจกันมากทำกันเต็มที่ยอมเหนื่อยแบบตี 3ตี 4แล้วก็นั่งถ่ายกันอยู่
มันไม้ ใจปองพนายนวล มาลองมารักมารักกับพี่ แล้วจะรู้ว่า ว่าดี ว่าดีว่าดีว่าดีไม่เคยเปลี่ยนไป
ลาลาลา พอคนจะไม่จะถึงไม่ได้ แล้วเธอรู้ได้ไงได้ไงได้ไง